สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับช่องช่องอะไร Janji
ช่อง
ช่อง Janji นะคะเออตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปพังงาแล้วก็กระบี่นะคะนี่อันนี้ไปพังงา
อันนี้จะไปพังงาค่ะ
ไปหาแฟนนะคะ ชื่อมีนค่ะ
แล้วก็จะไปกระบี่ไปหาแฟนนะคะ
อันนี้จะไปกระบี่
ชื่อก๊อฟค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราก็จะไป เออ ตอนนี้กำลังถึงเท่าไหร่
ถึงท่านุ่นแล้วค่ะ
ถึงหน้านุ่นโคกไว้นะคะ ตอนนี้
ค่ะตอนนี้รถไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เนี่ยค่ะ เราก็ต้องใส่แมสนะคะ ช่วงนี้ก็โควิดนะคะ
โควิดป้องกันรักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน
นี่ค่ะบรรยากาศรถประมาณนี้เลยนะ คะ
Safety first ค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน
เดี๋ยวเราก็จะไปดูนะคะ บรรยากาศของที่ เอ่อกระบี่นะคะ ของไอแบมไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าไปคนละที่กันจ้า
ใช่ค่ะไว้มีโอกาสนะคะ
ไม่มีโอกาสนะคะ ขอให้ดังก่อนค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนรถคนเดียวนะคะ ก็คือไอแบมมันลงไปแล้ว เมื่อกี้เลย ตอนนี้เราก็อยู่คนเดียว ไม่รู้จะถึงตอนไหนนะคะ เพราะเราก็ไม่เคยมานะคะ ครั้งแรกเหมือนกัน รอดูนะคะ นี่ แวะมาข้างนอกปากซอยแล้วก็เข้ามาในบ้าน อยู่ในห้องของคุณกรอบนะคะ เรียบร้อย เจอหลักฐานค่ะ นี่ สภาพห้องก็คือดูไม่ได้นะคะ คือมันไม่เก็บค่ะทุกคน เดี๋ยวก็จะช่วยมันเก็บสักนิดหนึ่ง ทุกคนดูตอนเด็กนะคะ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ใส่ซื่อ น่าแบบน่ารักละมุนมาก โอ้ตอนนี้นะคะเราก็มากินหมูกระทะที่ร้านระเบียงไม้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วค่ะ เราก็จะมากิน คนยังไม่มีนะคะ ตอนนี้ ก็บอกคนเยอะแต่ว่าตอนนี้คนยังไม่มีค่ะ ทุกคนรอดูกันต่อไปว่าคนจะมีหรือเปล่า นี่นะคะ ก็เราก็มากินหมูกระทะร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ รวมน้ำนะคะ ทุกคนคือแบบไม่อั้นค่ะไปหยิบได้ตรงนู้น แล้วคือวิวดีมาก แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศแบบนั่งแบบนี้มั่งนะคะ นั่งแบบโต๊ะมันเยอะแหละ ถูกมากเลย นี่ โอเคของก็โอเคกับสมราคาดู ชอบอะที่ภูเก็ตคือไม่มีนะคะร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ มีเกือบสองร้อยอัพหมดเลย แต่ที่นี่คือมีนะคะ ฝากไว้ให้คิด ก็จะตั้งแบบนี้เลย เออหยิบไปเลย นี่ก็ของก็อยู่ตรงนี้ ซีฟู้ดค่ะ มีครบนะคะทุกคน มีน้ำ วิวข้างนอกก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็น้ำจิ้มแล้วก็เครื่องเคียง มีครบนะคะร้อยแปดสิบเก้าบาททุกคน นะคะ ทุกคนมีครบนะคะ อืม นี่คือตัว อันนี้ไส้ครับไส้ ข้าวกุ้งกุ้งก็แบบ ตัวใช้ได้อยู่นะร้อยแปดสิบเก้าก็คือโอเคอ่ะสมผลราคามีปูด้วยค่ะทุกคนนี่ ใครอยากกินก็กินได้นะแต่เราเราเน้นกุ้ง นี่นั่นไหมดิ นี่ก็ปู แบบนี้คือฟินนะคะทุกคน ฟินมากดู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 มันนะคะ โอ้ my god อย่าดูตอนดึกค่ะ เฮ้ย สดแบบนี้จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดอร่อยมาก ดู <laughs> เออ อือหือ เยอะค่ะทุกคน
นะคะแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือ หลับไปแล้วค่ะล่าสุดบอกว่าจะอาบน้ำนี่พักสายตา รู้พักสายตาทั้งคืนหรือเปล่านี่เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็คือทาครีมไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวก็จะเล่นโทรศัพท์สักพักแล้วก็จะนอนแล้วเพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะคะมีภารกิจไปเที่ยวกันนะคะพรุ่งนี้ก็คือจะไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามนะคะวันที่สองของกระบี่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูว่าเราไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะตอนนี้ก็ขอตัวไปนอนเล่นโทรศัพท์กันนะคะบ๊ายบายค่ะฝันดีก่อนล่วงหน้าเลยพุธไหนค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ตื่นแล้วนะคะแล้วก็จะไปกินข้าวกันที่หลังครัวนะคะแล้วก็กอบกำลังนั่งกินอยู่เดี๋ยวเราจะไปรีวิวอาหารบ้านของคุณกันนะคะว่ามีอะไรบ้างคุณแม่ทำอะไรบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ ยังออก ไหนรีวิว นี่นะคะ เออ มีอะไรบ้างวันนี้
มีปลาจ้อง
มีต้มต้มจืด
หมูทอด ต้มจืด เอ่อหมูทอด
หมูทอดอันนี้อะไร
ปลาจิงจ้าง
อันนี้อะไรอ่ะนี่อันนี้เขาเรียก
เบือทอดเบือทอด
เบื่อทอดนะคะอันนี้ก็คือไม่รู้จัก
เบือทอดปลาจิงจ้าง
ก็คือไม่เคยกินเหมือนกัน แล้วก็จะมากินข้าวเช้ากันนะแล้วก็จะออกไปเที่ยว ที่
วัดบางทง
วัดบางธงนะคะเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงขอตัวไปกินข้าวแป๊บนึง ทุกคนเราก็จะมาดูวันนี้กันคืออะไรเบื่อทอด มันกินไงวะ ฉีกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ กินกับข้าวหรือว่าใส่ซอสเติมมีซอสไหม
สอนลองกินเปล่านะได้
เปล่านะคะเปล่า
เปล่า
มันเป็นอะไรนี่
มันเป็นแป้งทอดกับ
แป้งทอด
ใส่ปลาชิงช่าง ต้องกรอบๆอะไรนี้
อันนี้ไม่อร่อย
อันนี้มันไม่ค่อยกรอบแล้วก็อร่อยอ่ะ
มันก็คือแป้งทอด กับ
ไปชิงช่าง
ผัก ผักอะไร
เอ่อยอดเลยวะ
มันรู้สึกเผ็ด
หน่อยเนาะ
ๆมันรู้สึกเผ็ดๆนิดนึง
ใส่พริกใส่พริกในแป้งด้วย
แต่ว่าตรงนี้มันก็จะกรอบอยู่ขอบๆนะคะแต่ตรงนี้มันจะนุ่มแล้วแล้วมันก็มีปลาจิ้งย่าง กินไปด้วยเราจะมาลองใส่จิ้มน้ำจิ้ม
มันก็ใส่กุ้ง
ให้กุ้งเลยเออใช่จะมีกุ้งฝอยนิดนึง
ไม่ไม่ใช่มันใส่
กุ้งเนี่ย
ปลาจิงช่างเลยไหมถ้าเขาจะมีแบบใส่ปลาจิงช่างนู้นด้วยใส่กุ้งด้วย
เอาละ เธอไม่บอก อันนี้เราก็ใส่น้ำจิ้มนิดนึงก่อนนะคะนี่ก็ไปกิน
อืม
ใส่กับน้ำจิ้มจะอร่อยกว่านะคะเพราะมันจะมีรสชาติขึ้นมานิดนึง เนี่ยอร่อยแต่ว่านี่อร่อยสุด หมูทอด
อืม
อร่อยมากค่ะคุณแม่คุณแม่ทำกับข้าวอร่อยมากค่ะเยอะ อร่อยเลย
ทุกคนตอนนี้นะคะก็ถึงที่วัดรางทองนะคะ ชื่อชื่อเต็มเต็มชื่อว่าอะไรนะ
เป็นมหาธาตุวชิรมงคล
วัดมหาธาตุวชิรมงคลนะคะคือข้างหลังเราก็จะเป็น เจดีย์ที่ใหญ่มาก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 แล้วก็สวยมากด้วยค่ะทุกคนดู สวยมากเลยนะคะ แต่ว่าในรูปอาจจะเล็กนะคะแต่ว่าของจริงมันใหญ่มากๆ very big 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 แต่ว่าตอนนี้โคตรร้อนเลยค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะคะเนื่องจากโควิดนะคะ เราก็ยังจะเหลือมานะคะตอนนี้ ใหญ่มุกเดี๋ยวจะให้ถ่ายแบบดูเต็มๆให้ดู นะคะเราก็เข้ากันมาถึงในข้างในวัดแล้วนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน คือดูแบบ สงบสงบจิตสงบใจ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ก็เรียงยาวไปข้างหลังข้างหน้าก็จะเรียงยาวไปอีก แล้วข้างหลังเราตรงนี้ก็จะใกล้แบบข้างในของเจดีย์นะคะ สวยมาก สวยมาก เราก็เข้าใกล้กันแบบ ชัดๆเลยนะว่ามันใหญ่ขนาดไหน นี่ โอ้สวยมากใครมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะคะแบบนี้คือแบบร่มรื่นคนไม่เยอะด้วยช่วงนี้แบบ ไม่ค่อยมีคนเลย
ก็สงบมากๆอันนี้ก็เพิ่งรู้นะคะคือว่าพระที่เรียงยาวนะต้องเป็นรอบแบบนี้นะคะ ก็เป็นคือที่ว่าก็บอกว่าเป็นพระที่มาประชุมของพระพุทธเจ้าแต่ไม่รู้กี่องค์นะคะแต่ว่ารอบนี้เลยนะคะเขาจะเรียงฝั่งนู้นก็จะมีด้วย เห็นไหมทุกคน ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ เยอะมาก ดูดู แล้วก็ชื่อก็จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ละองค์ชื่อจะไม่เหมือนกันเลย ทั้งหมดไม่รู้กี่กี่รูปนะคะแต่เยอะมาก ลองไปศึกษาประวัติกันได้นะจ๊ะ นะคะก็จะเป็นเอ่อข้างในของตัวเจดีย์นะคะก็จะประมาณนี้เลย ดูค่ะ สวยมากๆของจริงคือสวยกว่าในกล้องนะคะจะบอกไว้แค่นั้นแหละ นี่ก็จะเป็นลาย ลายแบบศิลปะ วัฒนธรรมอะไรประมาณนี้ สวยไปดู นี่ฝั่งนี้ก็เป็นลายที่เขาวาดไว้นะคะ สวยมาก โอ้ my god ลายปราณีตมากบอกตรงๆปราณีต
สวดมนต์เสร็จก็มาเสี่ยงเซียมซีกันนะคะคุณก๊อฟก็จะเสียงดูค่ะเขาเขาจะได้อะไรอุ้ยเร็วหนักได้เลขอะไร อะได้เลขสองนะคะเดี๋ยวเขาจะไปดูตรงเดี๋ยวเราก็จะมาเสียงกันว่าอย่างนี้ ทำไม ทำไม
อืมอันที่ตรงก่อนนะ
นี่ นี่ นี่เลยค่ะทุกคน
นี่นี่มันเลยเหรอ
ไหน เอามาเลย
นี่นะคะเราก็ถึงที่วัดบางเหรียงนะคะที่วัดที่มันอยู่บนภูเขานะคะสูง สูงเมื่อกี้นะคะเกือบขึ้นไม่รอดนะคะรถแบบอืดอืด นี่วิวข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยสวยเลย ต้นไม้บังเอาแบบนี้ ก็ข้างหลังเอ้ยวิวข้างหลังก็จะประมาณนี้นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถแต่ว่าคนไม่ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่มีคนไม่มีเลยเนาะ ไม่มีเลยแหละแต่นั่นรถไม่รู้อะไรรถเจ้าของร้าน แต่ว่าคนไม่มีเลยนะคะช่วงนี้ปกติคนเยอะ ปกติคนก็ได้อยู่นะคะก็บอกแต่ตอนนี้ไม่มี
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านลองเลนบหลวงนะครับตอนนี้สั่งส้มตำไปแล้วนี่นะครับวิว อ๋อเป็นชิวๆนะบรรยากาศนะครับ
ถ้าส้มตำถูกกว่านี้ก็โอเค
อ๋อเพลงเพลงเลย
ชิวนะคะนอนได้ไหม
ชิวเกินนี่ชิวเกิน
ก็มีหัวแน่นอน
ดูครับนอน นอนไปแล้วครับ
เออ โอ้ยเนาะนะคะตอนนี้ของอาหารก็มาครบแล้วนะคะนี่ส้มตำของเราเองดูนะคะน่ากินมากๆเลย มีมารผจญค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมากินส้มตำกันนะคะนี่ ขอตัวไปกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปไหนก็จะถ่ายให้ดูอีกนะตอนนี้ก็คือพักเที่ยงพักเที่ยงขอกินก่อน ดูแมวบ้านนี้ <laughs> ดูแมวบ้านนี้ค่ะมันกลัวฉันแหวะ อ่ะทำไมมองไปนั้นวะ ถึงมาเล่นหน่อย
อืม
เขาเล่นไหน ครับ เฮ้ยแต่มันไม่ควรนะถึงมันจะตกใจก็เถอะ
มันควรเฮียเลย
<laughs> มันแอบใส่ใส่กล้องอยู่หรือเปล่า
อืม
ไอ้คราว ชื่อน่ารักที่สุด ดูหน้ามันด้วยนะ <laughs>
ว้าวไม่เอามามาไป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 กูไปกู
เธอ ไหนเขาอุ้มเลยเธอถือหน่อย
เธอมันมันโดดมันโดดมันกลัวเธอมันกลัวเธอ
จิ๋ว เมื่อวานเราเล่นกับมันอยู่ในห้อง
ในห้องต้องเข้าในห้องเปิดห้องก่อน
ล่าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมหน้าบ้านนะคะทุกคน
ว้าว
นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะก็จะประมาณนี้เลยเงียบสงบ นี่ก็คือที่จอดรถ นี่ก็คือห้อง ก็ห้องนะคะ นี่ก็คือห้องคุณก๊อฟนะคะ นี่ก็ห้องน้ำนี่ก็ห้อง แล้วก็มันก็ขังแมวไว้ในห้องค่ะทุกคน <laughs> เธอเอามาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันออกได้นะ ทุกคนเราต้องล็อกประตูนะคะ เราจะให้ดูอะไรคะนี่ น้องเหมียว
ก็ดี
งู กลัวกลัว โอ้ดินดินดินโอ้ อย่าดิ้นสิคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เออเชื่อมกับโรงรถใช่ไหม ห้องไอ้ก็ก็เชื่อมกับโรงจอดรถค่ะ เป็นตรงนี้ พ่อกับแม่ก็ไปงานงานอะไร
รอบ
พ่อกับแม่ไปงานสุดนะคะตอนนี้
นี่เราทิ้งอันนี้เลย
ทิ้ง <laughs> ทิ้งแมวไว้อยู่บ้านนะคะ นะคะแล้วก็กำลังจะกินข้าวเย็นกันนะคะกินแบบครบสามมื้อมากวันนี้เช้าเที่ยงเย็นก็คือแบบอุดมสมบูรณ์ว่านี่ก็คือไก่อบนะคะแล้วก็หมูทอดของเมื่อเช้าที่เหลือไว้นี่ก็น้ำจิ้มนะคะทุกคนนี่ก็ปลาชิงชังเหมือนเดิมเราก็จะมากินข้าวก่อน นะคะ
ติดมาแล้ว
อ่ะ